สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ รัฐบาลเตรียมแจกแหลกครับ ก็มีบัตรคนจนครับ รวมเบ็ดเสร็จบัตรคนจนจะได้เงินเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ โดยจะได้เพิ่มเข้าไปในบัตรในเดือนตุลาคม ห้าร้อย บาท พฤศจิกายน ห้าร้อย บาท และธันวาคมอีก ห้าร้อย ในขณะที่วงเงินที่เคยได้ยังได้ต่อไป ห้าร้อย นี่เพิ่ม สาม เดือนก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ เริ่มโครงการ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ในขณะที่คนทั่วไปแจกให้ สามพัน บาทครับ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ต้องไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนด้วยนะครับ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ขึ้นไปนะครับ และต้องลงทะเบียนรับที่ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอทคอม เริ่มโครงการ สิบหก ตุลาลงทะเบียนนะครับ ใครลงทะเบียนได้ครบ สิบ ล้านก่อน เอาไปก่อน ใครลงทะเบียนช้าไม่ได้ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วก็เริ่มใช้จ่ายเงิน ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไปถึงสิ้นเดือนธันวาคม หกสิบสาม ครับ นี่คนทั่วไปแจกอีก สามพัน ทั้งหมด สิบ ล้านคนนะครับ ในขณะที่บัตรคนจน สิบสามจุดเก้า ล้านคนนะครับ ไม่ถึง สิบสี่ ล้านนะครับ ตามข้อมูลนะครับ สองกลุ่มนี้แจกไปแล้ว ยี่สิบสาม ล้านกว่าคนนะครับ เกือบ ยี่สิบสี่ ล้านคน ในขณะที่ชาวนา ชาวนาไร่ละไม่เกิน หนึ่งพัน ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ สองหมื่น นะครับ เป็นเงินกำลังใจนะครับ เงินช่วยค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ปีนี้ไม่มีลดต้นทุนปลูกข้าวและไม่มีเกี่ยวข้าวนะครับ มีโครงการเดียวคือเงินช่วยค่าบริหารจัดการและพัฒนานะครับ ผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน รายละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ สองหมื่น คาดว่าจะจ่ายได้ประมาณ สิบสอง ตุลาคมนะครับ ซึ่งถ้าจะจ่ายได้ตามข้อมูลนี้จริง ที่มีข่าวเล็ดลอดออกมาจากวงในนะครับ เขาบอกว่าจะจ่ายได้ สิบสอง ตุลา ก็จะต้องมีการนำเข้าที่ประชุมครม.ราวๆวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ หรือไม่ก็ราวๆวันที่ ห้า ที่ หก ตุลาจะมีการประชุมอีก ต้องเข้าที่ประชุมสอง สองครั้งนี้ไม่ครั้งใดครั้งก็ครั้งหนึ่งก่อน จึงจะจ่าย สิบสอง ตุลาได้ ถ้าไม่เข้าที่ประชุมครม.ในสองครั้งนี้ น่าจะยาวกว่า น่าจะรอยาวกว่า สิบสอง ตุลา แต่อย่างไรก็ดีโครงการช่วยชาวนาจะมีแน่นอนครับ ทั้งหมดก็คือรัฐบาลเตรียมแจกแหลกเริ่มตุลาคมครับ สวัสดีครับ